นี่ นี่อนันตชัย
หน้าเหมือนกันไหม
เอาวิกมาใส่
อืม ไอ้บอกหรอกว่าเขาเป็นใครอะบอกว่าหน้าเหมือนกัน แม่ริมตำบล
เตอร์ไปละอยู่ใกล้ไม่ได้นี่ละเข้ากล้อง
ก็รำคาญแล้ว แล้วบอกเมื่อไหร่ถ่ายรูปมาที
4 โมง
อีก7 นาที
แม่ แม่ริมตำบลอะไรคะ
โอ้จะ2,000แล้วนะ
อืม ต้องไลฟ์แบบ2 ชั่วโมงอย่างต่ำอ่ะ มันถึงจะขึ้นไปถึงแบบ 3,000 เนี่ย
เดี๋ยวกินไปถ่ายรูปเดี๋ยวพี่ไลน์ให้
อืมได้นะ
แต่พักหมื่น
แต่ว่า
อยากให้ถึงเหมือนกัน
ถามต้องคนดูเท่าไหร่ก่อนถึงจะแบบว่าฉันจะไปเดินไลฟ์ตากแดดให้
ตำนานเลย
นักแสดงเมื่อไหร่
อุ้ย2,000แล้วถ้าถึง2,500เดี๋ยวตอนกินไปถ่ายรูป จะไลฟ์